สวัสดีค่ะ เจอเจอกับเซลล์มะนาวนะคะ เซลล์สาวผู้น่ารักนะคะอ่าวันนี้นะเซลล์นาวนะคะ จะพาแฟนเพจนะคะ เต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ สาขาสุขุมวิทร้อยเจ็ดนะคะ และสาขาบางพลีนะอ่ะแฟนเพจเต็นท์เรานะคะ วันนี้นาวจะพามาชมรถเข้าใหม่นะคะ หน้าตารถเข้าใหม่เป็นแบบนี้ดูให้ดี หน้าตารถเข้าใหม่เป็นแบบนี้นะ นาวกำลังรีวิวรถยนต์มือสอง สภาพดีราคาถูกคันนี้เลยค่ะ เป็น Mazda สาม นะคะ Skyactiv นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เบนซินนะคันนี้นะคะ เป็นรุ่น S นะคะ คันนี้สวยมากค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ลืม ลืมแจ้งโปรโมชั่น โปรเด็ดโปรดีแบบนี้ลืมได้ยังไงนะคะ ตอนนี้ร้านเราเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ มีโปรโมชั่นใช้เงินออกรถนะคะ เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถทุกคันในร้านฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เครดิตดีนะ ฟรีดาวน์ได้เลย โปรดีกว่านั้นคือช่วยผ่อน หก เดือนค่ะ เดือนละ หนึ่งพัน หก เดือน หรือจะเลือกรับส่วนลดหน้างานก็ได้นะคะอ่ะไปชมรถกันเลยดีกว่า สวยมากนะคะ Mazda สาม มองยังไงก็คือแบบสปอร์ต มองยังไงก็คือหรูหราคือเท่นะคะ คันนี้นะคะ รถ segment ไซส์ใหญ่นะ ไซส์ใหญ่นะคะ เทียบอ่า Accord ได้ เทียบ Camry ได้นะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น S นะคะ ไฟหน้านะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกครบแล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ล้อแม็กอลอยขอบ สิบแปด นะ ล้อแม็กไม่ใช่ขอบ สิบหก นะ ขอบ สิบแปด คือใหญ่มากนะคะ และยางนะคะ ยางเต็มๆแบบนี้เลยนะ ดอกยางยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ สวยมาก ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ กระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ คันนี้นะคะ แจ้งก่อนว่าเป็นรถเจ้าของเดียวป้ายแดง รถในร้านเรานะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถซีดานนะคะ เป็นรถเก๋งซีดาน สี่ประตูสวยมากนะคะ Mazda สาม ซีดานนี่ขายดีนะ บอกก่อนขายดีมากนะคะอ่ะพามาดูรอบรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวนาวพาไปชมภายในกันค่ะ สวยมากคันนี้นะ พาไปชมภายในกันเลยดีกว่า อ่ะเราเข้ามานะคะ นั่งด้านในแล้วเนี่ยคือ คือแบบโอเคสุดแล้ว ตัวนี้ตัว S ตัวท็อปนะ คันนี้นะคะเบาะหนังนะคะเบาะหนังดำนะคะ ตะเข็บแดงแบบนี้นะคะเบาะหนังดำตะเข็บแดงแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะ ตรงนี้นะดำตัดแดงหมดเลยนะคะ และพวงมาลัยนะคะดำตัดแดงเหมือนกันนะคะ คอนโซลนะคะ หนังหมดนะคะ สวยมากนะคะ จอนะคะ แจ้งก่อนว่าคันนี้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ จอสัมผัสแล้วนะคะ จอสัมผัสได้เลยนะคะ หรือจะควบคุมจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ตรงนี้กด home ได้เลยนะคะ หมุนได้เลย เหมือน บี เอ็ม เลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะบอกนะคะ ในส่วนของว่า เราเหยียบเท่าไหร่แจ้งตรงนี้เลยนะคะ พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่รีโมทเขานะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ นี่นะกุญแจ keyless นี่นะ อ่ะ สวยมากข้างในก็หรูหรามากกว้างขวางมากจริง ๆนะคะ คุมโทนด้วยดำมันก็จะดูสปอร์ตไง พอคุมโทนดำนะ มันก็จะดูสปอร์ตดูแบบหรูหราดูแบบดูสวยอะค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เซลนาวนะหน้าร้านนะคะ ขายอยู่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะ เฉพาะในไลน์นี้เอ้ยเฉพาะในรีวิวนี้นะ นาวขายแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจ Mazda สาม คันนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลย รถสวยมากคันนี้นะคะ ขายแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใช้เงินออกรถพันเดียวนะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากเบอร์โทรนาวไว้นะคะ สนใจโทรหานาวได้เลย ศูนย์หกห้า เจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ หรือแอดไลน์ส่วนตัวนาวฝากลิงก์ไลน์ไว้บนนี้นะ แอดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ